สวัสดีครับผมบูธ Monster Strength นะครับผม ตอนนี้เป็น Powerlifter อยู่น้ำหนักรุ่น แปดสิบสาม กิโลกรัมนะครับผม และในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ผมก็จะมาเล่าเกี่ยวกับข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับกีฬา powerlifting ซึ่งเป็นกีฬาที่ผมกำลังฝึกซ้อมอยู่นั่นเองนะครับผมว่าอ่ามันมีเบสิกพื้นฐานความเป็นมา แล้วก็มีความน่าสนใจยังไงบ้างให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับผม โดยเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกก่อนเลยก็คือนิยามเบื้องต้นนะครับผม นิยามของกีฬา powerlifting เนี่ยก็อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นกีฬาที่ขึ้นชื่อว่ากีฬาที่แข็งแรงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้แล้วครับผม หรือว่า strongest sport in the world นะครับ เหตุผลที่ต้องกล่าวเช่นนี้นะครับผมนั่นก็เพราะว่าในกีฬานี้นะครับผมตัวนักกีฬาเองเนี่ยจะต้องทำการยกน้ำหนักที่หนักมากๆนะครับผมหนักที่สุดเท่าที่ความแข็งแรงมากที่สุดของนักกีฬาคนนั้นจะทำได้นั่นเองนะครับผม โดยการยกน้ำหนักดังกล่าวนี้เนี่ยตัวนักกีฬาเองนะครับผมเขาก็จะทำการยกน้ำหนักโดยใช้ท่าทั้ง สาม ท่าที่ผมได้นำเสนอใน intro ข้างต้นไปนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะประกอบไปด้วยท่าทั้ง สาม นั่นก็คือ หนึ่ง squat สอง bench press และ สาม deadlift นั่นเองนะครับผมซึ่งท่าทั้ง สาม ท่านี้เนี่ยก็จะมีลักษณะการยกในแต่ละท่าที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมและแน่นอนว่าในเรื่องของการแข่งขันกีฬาก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการนำสถิติน้ำหนักของนักกีฬาที่ยกได้มาวัดกันว่านักกีฬาคนไหนยกได้มากที่สุดนั่นเองนะโดยวิธีการในการตัดสินเนี่ยนั่นก็คือตัวกรรมการนะครับผมก็จะทำการนับคะแนนรวมจากท่าทั้ง สาม ท่านั่นก็คือ squat bench press deadlift เนี่ยนำคะแนนซึ่งก็คือน้ำหนักที่นักกีฬายกได้มากที่สุดในแต่ละท่าเนี่ยมานับรวมกันเป็นคะแนนรวมที่เรียกว่า total นะครับผม โดยนักกีฬาคนไหนที่ได้คะแนนรวมจากท่าทั้ง สาม ท่ามากที่สุด หรือได้คะแนน total มากที่สุดเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้ชนะในรายการนั้นไปนะครับผม ทั้งนี้นะครับผมการแข่งขัน powerlifting เนี่ยก็ยังมีการจัดลำดับรุ่นน้ำหนักไว้ด้วยเช่นกันนะครับผม ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยรุ่นน้ำหนักของผู้ชายและผู้หญิงตามภาพนี้นะครับผม และในส่วนของการแบ่งช่วงอายุของนักกีฬาก็จะเป็นดังนี้ โดยนักกีฬาที่อยู่ในรุ่นของ Sub Junior หรือ สิบแปด ปี หรือต่ำกว่านั้น หรือรุ่น Junior สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ปี ในส่วนของรุ่นน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมา สอง รุ่นนั่นก็คือ ห้าสิบสาม กิโลกรัมสำหรับผู้ชาย และ สี่สิบสาม กิโลกรัมสำหรับผู้หญิงนะครับผม และหัวข้อต่อมาเราจะไปดูในส่วนของการแข่งขันกันบ้างนะครับผมว่าด้วยเรื่องของการแข่งขันแล้วนอกจากกฎกติกาเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของระดับของการแข่งขันนะครับผมหรือขนาดความเล็กใหญ่ของการจัดการแข่งขันนั่นเอง ซึ่งทั้งนี้ไม่ได้หมายถึงความกว้างความใหญ่ของ พื้นที่ในการจัดแข่งขันแต่อย่างใดนะครับผมแต่จะหมายถึงจุดประสงค์หรือรูปแบบในการจัดการแข่งขันเสียมากกว่านะครับโดยผมได้ทำการแยกระดับออกมาทั้งหมด สาม ระดับหลักๆด้วยกันนะครับผม ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยระดับที่หนึ่ง หรือระดับทั่วไป ซึ่งระดับการแข่งขันนี้นะครับผมจะเป็นการแข่งขันภายในประเทศนะครับผม ซึ่งจะมีการจัดขึ้นโดยองค์กรเอกชน เหล่านายทุน รวมถึงยิมต่างๆ ที่ร่วมระดมทุนกัน เพื่อที่จะจัดให้มีการแข่งขัน powerlifting ขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะค้นหานักกีฬาที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุด รวมถึงมีการมอบเหรียญรางวัลและถ้วยรางวัลตามแบบของกีฬาทั่วไปอีกด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้การแข่งขันในเวทีดังกล่าวก็ยังคงเป็นการแข่งขันในเวทีทั่วไป ที่อาจจะไม่ได้มีการกำหนดคุณสมบัติพื้นฐานของตัวนักกีฬาว่าตัวนักกีฬานั้นมีระดับความสามารถอยู่ในระดับไหน จึงจะสามารถมีคุณสมบัติในการแข่งขันได้ ซึ่งจะแตกต่างจากระดับที่สองและสาม ซึ่งจะกล่าวต่อไป และต่อมาก็คือระดับที่สอง ซึ่งผมตั้งชื่อมันว่าระดับคัดเลือก โดยระดับนี้นะครับผมจะมีลักษณะคล้ายกับระดับที่หนึ่ง แต่ว่าจะมีความจริงจังมากกว่า นั่นก็เพราะว่าการแข่งขันในระดับที่สองนี้ ตัวนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีคุณสมบัติขั้นพื้นฐาน นั่นก็คือคะแนน total ที่กำหนดขั้นพื้นฐานไว้สำหรับการเข้าร่วมการแข่งขัน กล่าวก็คือนักกีฬาจะต้องมีคะแนน total ที่ถึงขั้นต่ำของเกณฑ์ เท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์ในการลงแข่งขันได้ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะคัดเลือกตัวนักกีฬาเข้าร่วมทีมของประเทศนั่นเอง หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือแข่งขันเพื่อคัดเลือกตัวนักกีฬาเพื่อเป็นตัวแทนของประเทศนั่นเอง ต่อมาจะเป็นระดับที่สามนะครับผม ซึ่งเป็นระดับสุดท้ายแล้วนะครับผม ซึ่งผมตั้งชื่อมันว่าระดับประเทศนะครับ โดยระดับที่สามเนี่ยจะเป็นการแข่งขันที่มีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้นนะครับผม กล่าวคือจะเป็นการจัดแข่งขันที่อยู่ต่างประเทศ และตัวนักกีฬาเองจำเป็นที่จะต้องมีองค์กรต้นสังกัดเป็นของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น คนไทยที่ต้องการจะเป็นนักกีฬา powerlifting โดยต้องการไปแข่งขันในเวทีในระดับนานาชาติ พวกเขาจำเป็นที่จะต้องทำการสมัครเป็นสมาชิกขององค์กรต้นสังกัดเสียก่อน ซึ่งองค์กรของประเทศไทยที่เปิดรับตัวนักกีฬานั่นก็คือองค์กร ที เอ เอ พี นั่นเอง ซึ่งย่อมาจาก Thailand Amateur Association of Powerlifting อีกทั้งการแข่งขันในระดับนี้ก็จะมีในส่วนของกฎว่าด้วยเรื่องของ drug test อีกด้วย หรือกฎว่าด้วยเรื่องของการตรวจสารกระตุ้นนั่นเอง นั่นก็คือตัวนักกีฬาที่แข่งขันในระดับนี้จะถูกตรวจสอบสารกระตุ้นอยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับผม และจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เนี่ยว่าด้วยเรื่องของการแข่งขันระดับที่สามแล้ว ซึ่งถ้าเป็นนักกีฬาที่มีคุณสมบัติที่จะสามารถแข่งขันในระดับประเทศได้แล้วเนี่ยนักกีฬาคนนั้นนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นนักกีฬาที่มีความแข็งแรงระดับแนวหน้าคนหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้เลยครับผม และหัวข้อต่อมานะครับผมก็จะเป็นหัวข้อว่าด้วยเรื่องของสมาพันธ์ powerlifting นะครับผมหรือก็คือองค์กรขนาดใหญ่ที่มีการรวบรวมองค์กรในแต่ละประเทศมารวมเข้ามาไปด้วยกัน เพื่อทำการจัดการแข่งขัน powerlifting นั่นเองนะครับผมโดยสมาพันธ์เนี่ยก็จะมีสมาพันธ์ที่หลากหลายมากกว่าหนึ่งสมาพันธ์นะครับผมโดยในแต่ละสมาพันธ์ก็จะมีกฎกติกาการแข่งขัน powerlifting ที่แตกต่างกันไปตามแต่ละสมาพันธ์ที่จะกำหนดนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งระดับน้ำหนักของตัวนักกีฬา การอนุญาตให้ใช้อุปกรณ์เสริมหรือไม่ให้ใช้ รวมถึงนโยบายหรือกฎในการห้ามใช้สารกระตุ้นในตัวนักกีฬา ซึ่งในบางประเทศหรือบางองค์กรหรือบางสมาพันธ์ก็สามารถอนุญาตให้นักกีฬาเนี่ยสามารถใช้สารกระตุ้นในการแข่งขันได้นะครับ และถ้าหากจะกล่าวถึงสมาพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในวงการ powerlifting ก็คงหนีไม่พ้นสมาพันธ์ ไอ พี เอฟ หรือ International Powerlifting Federation ซึ่งประกอบไปด้วยประเทศสมาชิกรวมกันกว่าร้อยประเทศทั่วโลก ซึ่งทาง ไอ พี เอฟ ก็ถือว่าเป็นองค์กรที่มีการห้ามใช้สารกระตุ้นอย่างเด็ดขาด ซึ่งตั้งอยู่บนหลักการที่ว่าการส่งเสริมให้นักกีฬาสร้างความแข็งแรงโดยวิธีการทางธรรมชาติ อย่างการฝึกซ้อมและการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ อีกทั้งการแข่งขันที่ถูกจัดขึ้นโดยองค์กร ไอ พี เอฟ ก็ยังคงอยู่ในรูปแบบของ Classic Powerlifting อีกด้วย ต่อมาจะเป็นหัวข้อของประเภท powerlifting นะครับผม โดยประเภทของ powerlifting เนี่ยเราก็จะสามารถแบ่งออกได้เป็น สอง แบบหลักๆด้วยกันนะครับผม นั่นก็คือแบบที่ หนึ่ง raw powerlifting หรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือ powerlifting แบบคลาสสิกนั่นแหละครับ โดยการแข่งขันแบบ raw นี้จะเป็นการแข่งขันที่มีการใช้อุปกรณ์การแข่งขันที่มีความเรียบง่ายมากที่สุดนะครับ หรือว่าเอื้อประโยชน์ต่อการยกให้น้อยมากที่สุดนั่นเองครับผม โดยอุปกรณ์ที่อนุญาตให้ใช้ในการแข่งขันนี้ก็จะมีตั้งแต่ knee sleeve belt wrist wrap และเสื้อซิงเล็ตนั่นเองนะครับผม ต่อมาแบบที่ สอง จะมีชื่อว่าแบบ Equipment Powerlifting โดยในการแข่งขันรูปแบบนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกในการยกมากยิ่งขึ้น มากกว่าแบบ Raw Powerlifting นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด singlet ที่ช่วยเสริมข้อต่อและกล้ามเนื้อให้มีความกระชับมากยิ่งขึ้น มากกว่าชุด singlet ทั่วไปนะครับผม ซึ่งจากท่า Squat Bench Press Deadlift ทั้ง สาม ท่าเนี่ย แต่ละท่าก็จะมีชุด singlet ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการยกเฉพาะแต่ละท่าอีกด้วยแหละครับผม ดังนี้อุปกรณ์เสริมดังกล่าวจึงช่วยให้นักกีฬาเนี่ยสามารถยกน้ำหนักได้มากกว่าความแข็งแรงเดิมของนักกีฬามากถึง สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว โดยในส่วนของ knee sleeve ก็สามารถเปลี่ยนไปใช้เป็น knee strap ได้ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นสายพันหัวเข่า โดยจะมีความแน่นมากกว่า knee sleeve แบบปกตินั่นเอง ต่อมาจะอยู่ในส่วนของกฎกติกาการแข่งขัน powerlifting นะครับผม ในส่วนนี้จะเป็นการเจาะลึกถึงวิธีการการแข่งขันของตัวนักกีฬาว่านักกีฬาจะต้องยกน้ำหนักในรูปแบบใด จึงจะผ่านเกณฑ์มาตรฐานของกรรมการกำหนด ซึ่งนับตั้งแต่ตอนเริ่มการยกจนถึงการสิ้นสุดการยก จะเป็นเสียงของกรรมการพูดขึ้นมาอยู่ตลอดการแข่งขันในทุกๆท่าที่นักกีฬายกน้ำหนัก โดยนักกีฬานั้นจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของกรรมการอย่างถูกต้องทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้กรรมการทั้งหมด สาม ท่านได้ดูลักษณะการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องในทุกๆท่ายกนั่นเอง โดยเราจะมาดูกันที่ท่าแรกนะครับ นั่นก็คือท่า squat ในส่วนของท่า squat เมื่อนักกีฬานำบาร์เบลออกมาจาก rack อยู่ในลักษณะท่ายืนตรงในลักษณะนี้แล้ว ต่อมากรรมการก็จะมีคำสั่งว่า squat นั่นหมายถึงการที่นักกีฬาจะต้องทำการ squat หรือย่อตัวลงไปให้อยู่ในตำแหน่งที่จุดเหนือสุดของข้อพับสะโพกต่ำกว่าจุดเหนือสุดของหัวเข่าในลักษณะแบบนี้นั่นเอง และเมื่อนักกีฬาสามารถ squat และลุกยืนขึ้นมาให้อยู่ในลักษณะท่ายืนตรงได้แล้ว กรรมการก็จะออกคำสั่งต่อว่า Rack หรือหมายถึงสั่งให้นักกีฬานำน้ำหนักกลับเข้าสู่ rack หรือที่วางได้นั่นเอง โดยในงานแข่งเนี่ยก็จะมีทีมงาน spotter ช่วยพยุงน้ำหนักให้นักกีฬาสามารถเก็บน้ำหนักได้อย่างปลอดภัยอีกด้วยแหละครับผมท่าต่อมานะครับผมเราจะมาดูกันที่ท่า bench press โดยในตอนเริ่มยกเนี่ยนักกีฬาเนี่ยก็จะทำการนอนลงไปบนเบาะ bench นะครับผมและนักกีฬาเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้ทีมงาน spotter นะครับผมช่วยยกน้ำหนักออกมาจาก rack ช่วยหรือเปล่านะครับหรือว่าตัวนักกีฬาเองเนี่ยจะยกบาร์เบลออกมาด้วยตัวเองก็ได้เหมือนกันนะครับผมในส่วนของตอนจุดเริ่มต้นที่นักกีฬาจะเริ่มทำการ bench press นั่นเองครับต่อมาเมื่อนักกีฬานำบาร์เบลออกมาจาก rack โดยบาร์เบลเนี่ยจะอยู่ตรงกลางหน้าอกในลักษณะนี้แล้วเนี่ยกรรมการก็จะให้คำสั่งว่า start นั่นหมายถึงการที่นักกีฬาจะต้องลดลำดับบาร์เบลลงมาให้บาร์เบลอยู่แตะหน้าอกของนักกีฬานะครับผมโดยที่บาร์จะต้องนิ่งจนกรรมการสั่งว่า press นั่นหมายถึงการอนุญาตให้นักกีฬาดันบาร์เบลขึ้นไปให้อยู่ในระดับที่เป็นจุดเริ่มต้นของท่า bench press นั่นเอง และเมื่อนักกีฬาได้ดันบาร์เบลให้มาอยู่ในจุดสูงสุดของปลายแขนของนักกีฬาแล้ว และกรรมการเห็นว่าการ bench press นั้นเสร็จสิ้นแล้ว กรรมการก็จะสั่งต่อว่า rack นั่นหมายถึงการอนุญาตให้นักกีฬาเนี่ยเก็บบาร์เบลเข้าไปในชั้นวางได้ แล้วก็จะมีทีมงาน spotter ช่วยเก็บน้ำหนักช่วยนักกีฬาเหมือนกับท่า squat อีกเช่นเคย เพิ่มเติมนะครับผมสำหรับท่า bench press เนี่ยในส่วนของศีรษะสะโพกและเท้าเนี่ยจะต้องอยู่จุดเดิมนะครับตั้งแต่เริ่มต้นการยกจนกระทั่งสิ้นสุดการยก โดยเฉพาะเท้านักกีฬาเนี่ยจะต้องวางบนพื้นเต็มฝ่าเท้าเท่านั้นนะครับผมสำหรับการแข่งขันแบบ Classic powerlifting ต่อมาท่าสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของท่า deadlift ซึ่งจากท่านั้นนักกีฬาจะต้องทำการ deadlift หรือยกน้ำหนักขึ้นมาจากพื้น โดยตัวบาร์เบลจะต้องไม่มีการหยุดกลางคัน หรือว่าวางบาร์เบลไว้ที่หน้าขาระหว่างยก โดยในตอนท้ายของการยก นักกีฬาจะต้องทำการ deadlift หรือยกน้ำหนักขึ้นมาให้อยู่ในท่ายืนตรงให้ได้นั่นเอง จึงจะถือว่า deadlift นั้นเสร็จสิ้น เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมสำหรับท่า deadlift เนี่ยกรรมการจะมีการชูมือขึ้นก่อนที่นักกีฬาเนี่ยจะทำการ deadlift เพื่อเป็นการให้สัญญาณนักกีฬานะครับว่าอนุญาตให้นักกีฬาเนี่ยสามารถทำการ deadlift ได้เลย และเมื่อนักกีฬาทำการ deadlift ให้อยู่ในท่ายืนตรงเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว กรรมการก็จะออกคำสั่งว่า down พร้อมกับปัดมือลง เพื่อเป็นการอนุญาตให้นักกีฬาเนี่ยสามารถวางน้ำหนักลงได้นั่นเองครับ ในส่วนสุดท้ายของกติกาการแข่งขันในตอนท้ายของทุกๆท่ายกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น squat bench press หรือ deadlift เนี่ยกรรมการทั้ง สาม คนนะครับผมจะให้สัญญาณเป็นไฟแก่นักกีฬานะครับคนละดวง ซึ่งรวมทั้งหมดก็คือ สาม ดวงด้วยกันนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยสีขาวและสีแดง โดยนักกีฬาจะต้องทำการยกน้ำหนักให้ผ่าน โดยการยกผ่านเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยดวงไฟสีขาวอย่างน้อย สองถึงสาม ดวงนั่นเองครับ จึงจะถือว่ายกผ่านหรือ good lift แต่ถ้าเกิดว่ากรรมการให้สัญญาณเป็นดวงไฟ สองถึงสาม ดวงนะครับผม แต่กลับเป็นสีแดงก็จะถือว่านักกีฬายกไม่ผ่านหรือ no lift นั่นเองครับผม ผู้คนแบบใดบ้างที่เหมาะสมกับกีฬา powerlifting ต้องเกริ่นก่อนว่าไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬาแข่งขันหรือไม่ก็ตามนะครับ ผู้คนทั่วโลกต่างยกให้ powerlifting เป็นกีฬาที่เสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายได้เป็นอย่างดี โดยเราสามารถแบ่งประเภทคนที่เหมาะสมกับ powerlifting ได้ดังนี้ หนึ่ง นักกีฬา powerlifting แน่นอนครับ นักกีฬา powerlifting ก็จำเป็นที่จะต้องฝึกกีฬา powerlifting เพื่อใช้ในการแข่งขันนะครับผม โอเค สอง คนที่ชื่นชอบความท้าทาย หรือคนที่ชื่นชอบการค้นหาเป้าหมายใหม่ๆ ที่ท้าทายสำหรับการไปออกกำลังกายที่ยิม เพราะเป้าหมายการซ้อมของ powerlifting นั้นเป็นเป้าหมายที่จับต้องได้ นั่นก็คือตัวเลขสถิติของน้ำหนักที่ยกได้นั่นเอง อีกอย่าง powerlifting จะมีความสนุกในเรื่องของการท้าทายขีดจำกัดความแข็งแรงของตัวเองในทุกๆวัน ด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นในแต่ละท่าอีกด้วยเลยครับผม สาม คนที่ต้องการให้ประสิทธิภาพการเล่นกีฬาของตัวเองนั้นดีขึ้น มีโค้ชหลายท่านนะครับผมที่ใช้ powerlifting ในการเพิ่มประสิทธิภาพของนักกีฬาในกีฬาอื่นๆ ที่ไม่ใช่กีฬา powerlifting อีกด้วย ยกตัวอย่างเช่นท่า squat และท่า deadlift ทั้งสองท่านี้สามารถช่วยเพิ่มแรงกระโดดของนักกีฬาได้ และยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวของนักกีฬาได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ซึ่งช่วยในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายของนักกีฬาได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับผม สี่ คนที่ต้องการเพิ่มความแข็งแรงให้ตัวเอง หรือคนทั่วไปหรือใครก็ได้ที่ต้องการใช้ powerlifting ในการเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเอง เนื่องมาจากว่าท่าที่ใช้ในการแข่งขันกีฬา powerlifting นั่นก็คือ squat bench press deadlift นั้นมีประสิทธิภาพในการเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย โดยรวมทั่วทั้งร่างกาย ดังนั้นการฝึกซ้อม powerlifting จึงมีประสิทธิภาพอย่างมากในการทั้งเพิ่มกล้ามเนื้อ และการเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายนั่นเอง ห้า คนที่ต้องการเพิ่มมวลกระดูกและกล้ามเนื้อ เนื่องจากท่ายกน้ำหนักของ powerlifting เป็นท่าที่ใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนพร้อมๆกัน ดังนี้จึงทำให้ร่างกายของเราได้ใช้งานกล้ามเนื้อหลายๆ มัดในเวลาเดียวกัน รวมถึงกระดูกที่ต้องรับน้ำหนักทั้งตัวอีกด้วย โดยถ้าหากเราฝึกซ้อมโดยค่อยๆ เพิ่มน้ำหนักไปที่การฝึกซ้อมเรื่อยๆ ทีละเล็กทีละน้อยแบบไม่ต้องเพิ่มมากซะจนเกินไปจนร่างกายเรารับไม่ไหว แต่ค่อยๆ เพิ่มเรื่อยๆ ในทุกๆ สัปดาห์ทุกๆ อาทิตย์ โดยการกระทำดังกล่าวถูกเรียกว่า progressive overload หรือหมายถึงการที่ตัวเราเนี่ยค่อยๆทำให้ร่างกายของตัวเรามีการพัฒนาโดยการคุ้นชินกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆ สัปดาห์นั่นเอง โดยในส่วนของกล้ามเนื้อและกระดูกก็จะมีความแข็งแรงตามน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น และความเข้มข้นของการฝึกซ้อมที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้ powerlifting ถือว่าตอบโจทย์เป็นอย่างมากเลยแหละครับผม และต่อมาจะเป็นหัวข้อในส่วนของคำถามที่มักพบบ่อยในกีฬา powerlifting นะครับผม ซึ่งแน่นอนครับกีฬา powerlifting เนี่ยเป็นกีฬาที่มีมิติในด้านต่างๆ มากมาย นอกจากการยกน้ำหนักในท่า squat bench press deadlift แล้ว ผู้คนมากหน้าหลายตา ก็ยังคงมีความสงสัยและตั้งคำถามเกี่ยวกับด้านต่างๆ ของกีฬานี้ไว้อย่างมากมาย โดยเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกที่พบบ่อยมากที่สุดเลยนั่นก็คือ powerlifting ใช่กีฬา Olympic weightlifting ไหม powerlifting นะครับจะเป็นคนละกีฬากับ Olympic weightlifting นะครับผม ซึ่ง powerlifting เนี่ยเราจะแข่งกันอยู่ สาม ท่านะครับ ก็คือ squat bench press deadlift ส่วน Olympic weightlifting เนี่ยจะแข่งอยู่ สอง ท่าก็คือ snatch และ clean and jerk อีกทั้งตอนนี้สำหรับต้นปี สอง พันยี่สิบสี่ กีฬา powerlifting เนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ในกีฬาโอลิมปิกเกมแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็ยังคงมีกีฬาที่มีลักษณะคล้ายกับ powerlifting ซึ่งมีการใช้ท่า bench press เพียงท่าเดียวในการแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกมอยู่ ซึ่งจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของพาราโอลิมปิกนั่นเองนะครับผม คำถามต่อมาจุดประสงค์ของ powerlifting คืออะไร คำตอบส่วนตัวผมก็คือยกให้หนักที่สุดในท่า squat bench press และ deadlift ครับผม คำถามต่อมาคะแนน total ในกีฬา powerlifting ใช้ทำอะไร คะแนน total เนี่ยนะครับผม นอกจากจะเป็นสถิติบอกว่านักกีฬาอยู่ในระดับความสามารถไหนแล้ว กีฬานี้ยังใช้คะแนน total ในการคัดเลือกคุณสมบัตินักกีฬา ว่านักกีฬาคนนั้นมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะแข่งขันในรายการดังกล่าวหรือไม่ สมมติว่ามีการจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติขึ้นนะครับผม โดยรายการดังกล่าวเนี่ยมีการกำหนดขั้นต่ำของคะแนน total ไว้อยู่ที่ หกร้อย นะครับผม นั่นหมายถึงนักกีฬาเนี่ยจะต้องมีคะแนน total เนี่ยขั้นต่ำก็คือ หกร้อย นะครับ ซึ่งถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์ในการเข้าร่วมการแข่งขันนั่นเองครับผม คำถามต่อมาอายุเท่าไหร่ถึงจะสามารถฝึกซ้อม powerlifting ได้ คำตอบก็คือเริ่มอายุเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมขอเพียงแค่ท่ายกของเพื่อนๆนะครับมีความถูกต้อง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคนอายุ สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี ก็สามารถเริ่มต้นเล่น powerlifting ได้หมดนะครับผม เพราะว่ากีฬานี้มีการจัดลำดับรุ่นของอายุไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งหมายถึงทุกคนทุกเพศทุกวัยสามารถลงแข่งขันกันได้หมดเลยละครับผม ขอแค่คุณมีความแข็งแรงพอที่จะสามารถ squat bench press และ deadlift ได้นั่นเองแหละครับผม มาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับผม หากจะกล่าวโดยสรุปก็คือ ทั้งผมและเพื่อนๆที่รับชม พวกเราก็คงเข้าใจเป็นเสียงเดียวกันว่า powerlifting คือกีฬาของความแข็งแรง และเป็นกีฬาที่มีประโยชน์อย่างมากในการทั้งสร้างกล้ามเนื้อ และสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายโดยรวม สุดท้ายนี้ผมก็คงอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่ากีฬา powerlifting เป็นกีฬาที่ดีครับ เป็นกีฬาที่สามารถฝึกซ้อมได้ทุกคนทุกเพศทุกวัย และก็ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด ถ้าหากมีการฝึกซ้อมในท่าที่ถูกต้องนั่นเองครับ และยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ออกกำลังกาย และมีเป้าหมายเป็นของตัวเองนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆได้ทำตามเป้าหมายของตัวเองเนี่ยได้สำเร็จในเร็ววันนะครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาหลักๆที่ผมเข้าใจเกี่ยวกับกีฬา powerlifting นะครับผม ผิดถูกประการใดสามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับผม ผมรับฟังเสมอ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า เจอกัน Flex โอเค.